รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คนเยี่ยงนี้คือคน ที่มีตัวตนเป็นคุณค่า ต่อโลกเราในวันนี้ ต่อโลกเธอในวัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการคนค้นคนเช่นเคยนะครับทุกคืนวันอังคารเวลาสี่ทุ่มเศษๆทาง Modern Nine ที วี แห่งนี้นะครับ สำหรับคืนนี้ก่อนที่ท่านผู้ชมจะได้ชมรายการ ผมมีเรื่องอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมไปทำบุญทำกุศลกันก่อนครับ ท่านผู้ชมคงยังจำเรื่องราวของน้องมาร์คกับน้องปานที่ท่านผู้ชมได้ชมในรายการคนค้นคนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ใช่ไหมครับ บริษัททีวีบูรพารายการคนค้นคนของเราจะไปสร้างห้องน้ำให้กับบ้านของน้องมาร์ค ต้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ครับ สิ่งที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมก็คือใครว่างหรือว่าใครสนใจจะไปทำกิจกรรมร่วมกันก็สามารถแจ้งความจำนงหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายกิจกรรมพิเศษของบริษัทสำหรับรายการคนค้นคนในคืนวันนี้ เป็นเรื่องราวของสองพี่น้อง ที่ป่วยด้วยโรคที่น้อยคนจะเป็นและก็มีคนจำนวนมากไม่รู้จักนะครับ โรคนี้เรียกว่าโรคพันธุกรรมบกพร่อง ที่สำคัญก็คือคนที่ป่วยเป็นโรคนี้นอกจากร่างกายจะเจริญเติบโตไม่ปกติแล้วคนที่ป่วยเป็นโรคนี้อายุยังไม่ยืนยาวอีกด้วยครับ ด้วยเหตุนี้เองครับจึงทำให้ ชีวิตที่เหลืออยู่ของสองพี่น้องจึงเหมือนกับชีวิตที่กำลังนับถอยหลังเข้าไปสู่วันสุดท้ายของชีวิต ถ้าหากว่าท่านผู้ชมตกอยู่ในสภาพนี้ท่านผู้ชมจะคิดอย่างไรและจะใช้ชีวิตอย่างไรครับ สองพี่น้องที่ป่วยเป็นโรคเดียวกัน แต่ว่าโลกของคนทั้งสองเหมือนกับอยู่คนละโลก สิ่งนี้เองครับที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในรายการคนค้นคนคืนนี้ครับ
บ้านชั้นเดียวที่เห็นอยู่นี้นะคะอยู่ในอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะและข้าวของเครื่องใช้ขนาดกระทัดรัดนะคะที่วางเรียงรายอยู่ทั่วบริเวณบ้านนี่ก็เป็นข้าวของเครื่องใช้ของลูกชายทั้งสองคนของครอบครัวค่ะ เด็กผู้ชายที่นอนแบเบาะอยู่นี้นะคะคือพี่ชายคนโตชื่อว่าน้องกันปัจจุบันนะคะน้องกันอายุสิบเจ็ดปี และนี่คือลูกชายคนเล็กของครอบครัวนะคะน้องกี้ตอนนี้นะคะอายุได้สิบสามปีแล้วค่ะ จากรูปร่างลักษณะทางกายภาพของสองพี่น้องกันและกี้ คนทั่วไปที่พบเห็นพวกเขานะคะ ก็คงจะเข้าใจได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การเจริญเติบโตที่เป็นไปอย่างปกติ สองพี่น้องกันและกี้นะคะเป็นผู้ป่วยด้วยโรคพันธุกรรมเมตาบอลิกนะคะ หรือที่เรียกให้เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือโรคที่เกิดจากยีนหรือว่าพันธุกรรมบกพร่องค่ะ ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากการแต่งงานกันเองในระหว่างเครือญาตินะคะ และในประเทศไทยก็ยังพบผู้ป่วยด้วยโรคนี้ไม่มากนักค่ะ
หมอก็บอกเอออาจจะ เอ๋ออาจจะปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยอะพอจะนึกได้ว่าเหมือนเคยเห็น แต่โรคที่เขาพูดเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นพันธุกรรมเมตาบอลิกเนี่ยไม่เคยเห็นแล้วพอต่อมาได้สัก ขวบหนึ่งเขาก็ผิดปกติคือ นิ้วที่เคยเหยียดตรงก็เริ่มงองม มันก็แล้วก็ดึงไม่ออกพอดัดให้เขาก็จะเจ็บ หัวเขาจะไม่เหมือนเด็กทั่วไปจะโต แล้วก็ตาเขาก็เริ่มปูด โตกว่าเด็กปกติ แล้วก็มาที่ว่าข้อข้อ ข้อมือข้อเท้า เขาจะผิดรูปไม่เหมือนเด็กทั่วไป
อาการเจ็บป่วยด้วยโรคที่ไม่มีทางรักษาให้หายได้ของลูกชายทั้งสองคนนะคะ จะสร้างความทุกข์ทรมานให้กับคนเป็นพ่อเป็นแม่มากมายขนาดไหน คงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ แต่ท่ามกลางความเจ็บป่วยของสมาชิกในครอบครัว ท่ามกลางความทุกข์ทรมานที่ว่านี้นะคะ ก็ทำให้ทุกคนเกิดการเรียนรู้ชีวิต เกิดการเรียนรู้ที่จะค้นหาความสุขของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ภายใต้เงื่อนไขที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ ติดตามเรื่องราวของสองพี่น้องกันและกี้นะคะ กับชีวิตที่นับถอยหลังของพวกเขาได้ในรายการคนค้นคน คืนนี้ค่ะ